ในปีคังซีที่ 40 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1701 สตรีหลายคนได้รับคัดเลือกเข้าวังหลวงและวังของเราโอรส โดยเฉพาะสตรีที่เป็นธิดาของขุนนางชั้นสูง ต่างก็ถูกส่งเข้าวังทันที ที่บิดาได้รับเลื่อนตำแหน่ง จักรพรรดิคังซีนั้นสนับสนุนให้ชาวฮั่นที่ต้องการความเจริญก้าวหน้า ได้ใช้ความรู้ความสามารถเข้ามาเป็นขุนนางในราชสำนัก หนึ่งในนั้นคือเหนียนเสียหลิง จากสกุลเหนียน รองราชเลขาสำนักเลขาธิการ ขุนนางระดับสอง บุตรสาวของเหนียนเสียหลิง ได้รับแต่งตั้งให้เป็นซื่อเป้ยเล่อเชิบฝูจิ้น เป็นพระชายารองคนที่สองของเป้ยเล่อสี่ โดยไม่ต้องผ่านการคัดเลือกเป็นซิ่วหนู และสตรีอีกคนที่ถูกส่งเข้าวังขององค์ชายสี่อินเจิน พร้อมกับพระชายารองสกุลเหนียน คือสตรีชาวฮั่นจากสกุลเกิง ที่เข้ามาฝึกมารยาทในวังหลวง บิดาเป็นขุนนางระดับ5 กำเนิดในปีคังซีที่ 28 เดือน 11 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1689 เข้าวังมาในขณะอายุ 12 ปี ส่วนพระชายารองจากสกุลเหนียน ขณะเข้าวังอายุเพียง 7 ปี ผู้ที่ทำหน้าที่คอยดูแลพวกนางทั้งสอง คือพระชายาเอกจากสกุลนาล่าเผ่าอูลา ในปีคังซีที่ 48 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1709 องค์ชายสี่อินเจิน ได้รับแต่งตั้งเป็นเหอซั่วยงชินหวัง ทำให้ตำแหน่งพระชายารองว่างขึ้นอีก2ตำแหน่ง แต่ในสมัยจักรพรรดิคังซี การจะมีพระชายารองถึง4ตำแหน่ง เป็นเรื่องที่ทำได้ยาก เนื่องจากบรรดาอนุภรรยาของเหล่าเชื้อพระวงศ์ ต่างก็เป็นบุตรสาวของขุนนางขั้น5ขึ้นไป การจะแต่งตั้งพระชายารอง อาจทำให้เกิดปัญหาการแย่งชิงกันระหว่างตระกูลต่างๆ ก่อนหน้านี้องค์ชายสี่มีฐานันดรศักดิ์เป็นตั๋วหลัวเป้ยเล่อ เชื้อพระวงศ์ชั้นเป้ยเล่อจะมีพระชายารองได้เพียง2คน ซึ่งพระชายารองในขณะนั้น คือพระชายารองจากสกุลหลี่ และพระชายารองจากสกุลเหนียน เมื่อองค์ชายสี่มีฐานันดรศักดิ์เป็นเหอซั่วยงชินหวัง จักรพรรดิคังซีจึงแต่งตั้งให้อนุภรรยาจากสกุลซ่ง ที่ประสูติพระธิดาองค์แรกให้กับองค์ชายสี่ และอนุภรรยาจากสกุลเกิง ที่บิดาได้รับตำแหน่งสูงขึ้น ขึ้นมาเป็นเก๋อเก๋อในวังขององค์ชายสี่อีก2คน โดยเรียงตำแหน่งตามลำดับ คือพระชายาเอกสกุลนาล่าเผ่าอูลา พระชายารองสกุลหลี่ พระชายารองสกุลเหนียน เก๋อเก๋อจากสกุลหนิวฮู่ลู่ เก๋อเก๋อจากสกุลซ่ง และเก๋อเก๋อจากสกุลเกิง ในปีคังซีที่ 50 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1711 เก๋อเก๋อจากสกุลเกิง ประสูติองค์ชายห้าหงโจ้ว ในปีคังซีที่ 61 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1722 จักรพรรดิคังซีเสด็จสวรรคต องค์ชายสี่ขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิ ใช้ชื่อรัชศกประจำพระองค์ว่ายงเจิ้ง หลังเสด็จขึ้นครองราชย์ในปียงเจิ้งที่ 1 เดือน 12 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1723 จักรพรรดิยงเจิ้งก็ทรงแต่งตั้งตำแหน่งวังหลัง โดยพระชายาเอกจากสกุลนาล่าเผ่าอูลา ได้รับแต่งตั้งเป็นฮองเฮา พระชายารองจากสกุลเหนียน เป็นพระมเหสีเอกกุ้ยเฟย พระชายารองจากสกุลหลี่ เป็นพระมเหสีฉีเฟย พระอนุชายาจากสกุลหนิวฮู่ลู่ เป็นพระมเหสีซีเฟย พระอนุชายาจากสกุลซ่ง เป็นพระชายาเหมาผิน และพระอนุชายาจากสกุลเกิง เป็นพระชายาหยูผิน ในปียงเจิ้งที่ 2 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1724 พระชายาหยูผินจากสกุลเกิง ได้รับเลื่อนขั้นเป็นพระมเหสีหยูเฟย ในปีเฉียนหลงที่ 2 เดือน 9 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1737 พระมเหสีหยูเฟย ได้รับแต่งตั้งเป็นหยูหวงกุ้ยเฟย และในปีเฉียนหลงที่ 43 เดือน 10 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1778 ได้รับแต่งตั้งเป็นหยูไท่เฟย ในปีเฉียนหลงที่ 49 เดือน 12 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1784 พระมเหสีก็สิ้นพระชนม์ ได้รับสถาปนาย้อนหลังเป็นหวงกุ้ยเฟย พระราชทานนามว่าฉุนเชี่ยหวงกุ้ยเฟย พระศพตั้งอยู่ในสุสานไท่หลิง เมืองยี่ซวน มณฑลเหอเป่ย พระนางเซี่ยวเซิงเซียนฮองเฮา จากสกุลหนิวฮู่ลู่ กำเนิดในปีคังซีที่ 31 เดือน 11 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1692 เป็นธิดาของหลิงจู ขุนนางกรมพิธีการ ระดับขุนนางขั้น 4 สังกัดกองธงเหลืองขลิบ สืบเชื้อสายมาจากจักรพรรดิหนูเอ้อฮาชื่อ ในปีคังซีที่ 43 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1704 จักรพรรดิคังซีทรงถูกพระทัยหญิงสาวจากสกุลหนิวฮู่ลู่ ที่แม้อายุจะยังน้อย แต่เป็นคนเฉลียวฉลาด มารยาทงดงาม จึงแต่งตั้งให้เป็นพระอนุชายาชั้นเก๋อเก๋อขององค์ชายสี่อินเจิน ขณะเข้าวังพระนางมีอายุ 12 ปี เชื้อสายของนางนั้นสามารถเข้าสู่วังในฐานะพระชายารองได้ แต่เมื่อองค์ชายสี่มีฐานันดรศักดิ์เป็นเหอซั่วยงชินหวัง จักรพรรดิคังซี ก็ไม่ได้แต่งตั้งให้เก๋อเก๋อจากสกุลหนิวฮู่ลู่เป็นพระชายารอง หรือเช่อฝูจิ้น เพราะถือว่าได้สิทธิ์เทียบเท่าพระชายารองอยู่แล้ว ในปีคังซีที่ 50 เดือน 8 เก๋อเก๋อจากสกุลหนิวฮู่ลู่ ประสูติองค์ชายสี่หงลี่ องค์ชายหงลี่เป็นเด็กฉลาด จึงเป็นพระนัดดาที่จักรพรรดิคังซีทรงโปรดปราน ในปียงเจิ้งที่ 1 เดือน 12 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1723 เก๋อเก๋อจากสกุลหนิวฮู่ลู่ ได้รับแต่งตั้งเป็นพระมเหสีซีเฟย ในปียงเจิ้งที่ 2 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1724 พระมเหสีซีเฟย ได้รับแต่งตั้งเป็นพระมเหสีเอกซีกุ้ยเฟย การแต่งตั้งในครั้งนั้น ได้สร้างความไม่พอใจให้กับพระมเหสีฉีเฟยจากสกุลหลี ที่เข้าสู่วังขององค์ชายสี่มาตั้งแต่ยังเป็นพระชายารอง แต่ยังมีตำแหน่งเป็นเพียงพระมเหสีชั้นเฟยอยู่เช่นเดิม ในปียงเจิ้งที่ 13 เดือน 8 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1735 จักรพรรดิยงเจิ้งเสด็จสวรรคต ในปียงเจิ้งที่ 13 เดือน 9 พระมเหสีเอกซีกุ้ยเฟย ได้รับแต่งตั้งเป็นฮองไทเฮา ในปียงเจิ้งที่ 13 เดือน 10 องค์ชายหงลี่ ขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิพระองค์ใหม่ ใช้ชื่อรัชศกประจำพระองค์ว่าเฉียนหลง ได้สถาปนาพระนางซีกุ้ยเฟย พระมารดาขึ้นเป็นพระนางฉงชิ่งฮองไทเฮา และสถาปนาพระนางหยูเฟยจากสกุลเกิง พระมารดาขององค์ชายหงโจ้วขึ้นเป็นพระนางหยูกุ้ยเฟย ในปีเฉียนหลงที่ 42 เดือน 1 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1777 พระนางฉงชิ่งฮองไทเฮาก็เสด็จสวรรคต ขณะพระชนมพรรษา 88 พรรษา จักรพรรดิเฉียนหลง มอบพระนามให้เป็นพระนางเซี่ยวเซิงเซียนฮองเฮา